พร้อม วันนี้ก็มาเปลี่ยนตัว C ของบอร์ด Dell OptiPlex 9010 ครับ พอดี C มันบวม แต่ตอนเปลี่ยนเนี่ยผมก็เห็นอะไรบางอย่างสังเกตบางอย่างว่ามันผิดปกติ นะครับ คือหมายความว่ามันก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร แต่หมายความว่าเป็นจุดที่มันผิดสังเกตแล้วกัน นะครับ จากสกรีนที่ ตัว PCB สกรีนกับตัวสกรีนของตัว C นะครับ มันขัดแย้งกัน ก็เลยอยากจะถ่ายเก็บไว้นิดนึงนะครับ เผื่อที่ช่างหรือว่า คนอื่นที่เขาเปลี่ยนกันแล้วบังเอิญไปถอดสีออกทั้งหมดแล้ว ไม่รู้ว่าตัวขั้วเนี่ยอยู่ฝั่งไหน นะครับอันนี้ก็จะช่วยได้ ก็อันนี้จะเป็นตัวบอร์ด Dell OptiPlex เป็น all in one นะ อันนี้ก็จะเป็น Passport นะครับ IPPIMB-LK นะครับ เล็บลายเล็บ A00 ก็โอเค ถ่ายเก็บไว้ฮะไม่ได้มีอะไรมากมาย อันนี้จะถ่ายเก็บไว้ คลิปน่าจะสั้นน่าดู <laughs> ถ่ายเก็บไว้ อันนี้ก็จะเป็นค่าโวลต์และค่าประจุ นะครับ โวลต์22โวลต์เนี่ยคือ 2.5 นะครับ ค่าประจุก็จะเป็น 22 ค่าประจุเป็น 8 เบอร์นะ เบอร์ของ C ก็จะเป็น 821 โอเค ประมาณ820 ไมโครนะครับ ต่อตัวครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปลี่ยน โหจริงๆแล้วต้องเปลี่ยนหลายตัวเลยเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวไล่เปลี่ยน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12 ตัว เยอะเกิน หลุดมาแล้วหนึ่งตัว เอ๊ะ ก็หลุดง่ายเหมือนกันนะ สองตัว สามตัวหลุดแล้ว สี่ตัว ทีนี้สี่ตัว สี่ตัวหลุดเรียบร้อย ว้าวว้าวร้อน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  นี้ด้วยเหรอ นี้หมดเลยปะ1 2 3 1 2 3 7 8 8ตัว8ตัว มันจะหลุดง่ายเหมือนในตัวนั้นไหม ต้องลองดูครับมันหลุดง่ายหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพราะฝั่งนี้มันจะดูดความร้อนเยอะครับฝั่งอีกฝั่งเนี้ยจะไม่มีการดูดความร้อนเท่าไหร่แต่ถ้าฝั่ง CPU นี่จะดูดความร้อนมาก เอาหลุดอยู่ครับ โอเคไล่มา ให้หมด ผมจะเอาให้ออกมา มืดเลย พอดีมันโดนสแตนเลสบังสแตนเลสไปปิดไอ้นี่มัน เอาอะไรมาบังสแตนเลสได้ไหม อยู่ มา ได้สีทั้งหมดแล้ว นะครับก็ ถ่ายออกเกลี้ยงเลย เอาเวลาใส่ก็เดี๋ยวเราต้องใส่ ให้ตรงนะครับคือบวกที่มัน ต้องไม่มีสกรีนนะคือขั้วบวก ใช่ไหม ไม่ใช่สิ ขั้วบวกของ C เนี่ยคือไม่มีสกรีน นะครับขั้วลบจะมีสกรีนเพราะนั้นแต่ PCB เขาสกรีนเนี่ยคือขั้วบวก ขั้วลบจะไม่สกรีนคือกลับข้างกัน นะครับก็โอเค ตามนี้ ได้ตัว C มาแล้วนะครับก็เดี๋ยวทำการ เปลี่ยน ใส่ก็ใส่ให้ตรงเหมือนเดิมครับแค่นั้นเอง ตัวฝั่งบวกก็คือฝั่งที่มัน มีสกรีนนะตัวฝั่งบวกต้องหันไปตรงฝั่งที่มีสกรีน ฝั่งลบคือฝั่ง ที่ไม่มีสกรีน ครับอันนี้ก็เป็นเตาอินฟราเรด ลองใช้เตาอินฟราเรดดูว่าจะได้ไหม
เออพี่ครับ
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยคอมผมอ่ะบางทีมันแบบว่าเปิดบางทีก็เปิดติดนะบางทีก็เปิดไม่ติดอย่างเงี้ยคือเพราะอะไร
เปิดได้คือต้องถามว่าติดนี่คือไฟติดหรือว่าภาพติด
ก็เปิดขึ้นมาติดขึ้นหน้า Windows แล้วก็ดับไปแล้วก็รีขึ้นมาใหม่ขึ้นหน้า Windows แล้วก็ดับแล้วก็รีขึ้นมาใหม่
ต้องเช็คเรื่องฮาร์ดดิสก์ก่อนนะครับ
ฮาร์ดดิสก์มีปัญหา
ใช่
ผมใช้ตัวนี้เวเทนแบ็กอะ ตัวที่เรารับกัน5 ปีอะ
เอามาเคลมก่อนได้เลย
ไม่รู้หมดประกันไหมยัง
<laughs> เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะใช่ไหม
ใช่ครับ ก็จะผมว่าจะหานี่อยู่หาพวก CPU มือสองมาเปลี่ยนใหม่เพราะผมตอนแรกมันจะเป็นคอมเล่นเกม แล้วผมก็โละทิ้งเอาไปทำเอาไปเป็นคอมทำใช้งานแทน
อ๋อ
โละทิ้งเป็นไอ้นี่อะเป็น dual core ธรรมดาแทน
อ๋อเปลี่ยนจากสเปค
ตอนนี้เหรอครับ ตอนนี้เป็น dual core ธรรมดาครับแรม8ธรรมดาไอการ์ดจอ
อ๋อ
GT 630ตัวเก่าเลย นานมากแล้วตัวนั้น เมื่อก่อนเมื่อต่อก่อนที่จะเป็น คุณซีมันเป็น CPU มันเป็นไอเนี่ยครับ XM 8350นะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ชิปของ AMD มันแรงสู้ของ Intel ได้ยังครับ
NVIDIA อ๋อหมายถึงว่า
อะไรนะครับ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ความแรงอะพี่
โอเคอันนี้ก็สามารถที่จะใส่ลงไปได้แล้วนะครับทุกรู ก็เหมือนว่าผมใช้เตา warm ใช่ไหมฮะมา warm ด้านล่างเพื่อที่จะดูดความร้อนก็ถือว่าจบงานได้เร็วมาก ก็เป็นเทคนิคดีๆครับเอามาฝาก โอเค ที่เหลือก็เดี๋ยวผมไปจัดการต่อเองครับ